ยกเสาเอกนะครับวันนี้
เอาลักออกอยู่บ่เอาไว้เห็นเนาะ
ลักเอาไว้เอาไว้เอาพี่เวียมาไว้พี่รถเขาจะเข้านี่
โอ้เสาเขามาส่ง
ใช้เคนยก
ทางไหนเนี่ยคำหยาด
คำหยาดเห็นฝนเลย
โอ้ยอันนั้นบักก้าอันลุงหยาดบ่ขึ้นเลยนกกินเบิดแล้ว กล้าเพิ่นเห็นอยู่บ่ออด กล้าลุงหยาดสิได้ตกไหม
นี่ใส่
มึงเบิ่งได้แม่บ่ได้กินดอก
เฮ็ดหน้าไผ
หน้าบอดดิ บ่ได้กินบ่ได้กิน เบิดแล้วกล้าน่ะนกสับกินเบิดแล้ว เออ โอ้ยคุ้มเลยนะคุ้มเลยเมียคุ้มเลยมา
เอาคือบ่เหลือกว่าสามกัน
อยากกับว่าหาโน
ก้อยสมครับว่า
หลายคอยดูนุ่นๆ
เอาอ๋อต้นนี่บ่หนูคือว่ามันมีหลายใบอยู่
หลายใบแล้วพอเข้าออก
อ๋อ
ตั้งเกี่ยวสองใบ
มือนี้เป็นมือดี มืออีหยัง
อ้าวโทรศัพท์
บอกดู
ยกเสาเอก
มาม้ามาม้าอันนี้มาม้า
โชคหมาน
นี่เป็นมือสัน
ลำด้วย มือสันลั่นดี
ได้กินลาบซีนมื้อนี้
คนน่ะ ผู้ใหญ่บ้านกำลัง คุเลกำลังคุเลแนวกิน เพิ่นสีเฮ็ดก่อยมักนาวตัว มะนาวค่าขี้กระตือกไปเรียบร้อยแล้ว
ตัว
นี่คือบอก
กับพอพามกำลังเตรียม
โอ้ยขี่รถไปเลย
ของที่เฮาจะเฮ็ดบ่าย
เท้า
หัวหมู จะได้หมูหมู
จานมาเพิ่มอีกแน่
นู่นเสื้อเหลืองๆนู่นป๊าป๊า
เออสักอย่างละ10 ใบ
นู่นคนหน่อย
ตู้ใส่
คนหน่อยไปนั่งอยู่นิ่ง
แม่ซ่อนนี่บ่ล่ะ
มันสิเต็มไว้ดิ น้อยหลายอ่ะ
โอ้จ้าจ้าเอา
ๆถ้วยจานมาหลาย
นี่โอ้อัดใจ เอาไปตู้เอาตู้นั่งพี่เอา
ครบเบิดแล้ว
ฮอดพุ่นแล้วบ่ฮอดดาแล้วบ่
ฮอดแล้วฮอดแล้ว เบิดแล้วครบแล้ว
บ่เสา
เออครบเสาแล้ว
เฮ้ย อันนั้นก็คอยว่าลงดี
มันมานค้าขาย เอานี่9 บาท อธิษฐานแล้วครับ อันนี้แม่หยอดพวกทุกหลุมยังเบิ่ง เอาครบแล้วกระโปรยดอกไม้ ขอพ่อนำ เบ้าเอา
เว้าเอาแนวใดมันดี แนวใดมันดีมันงาม
เลิก9โมง9นาทีใกล้จะถึงแล้ว อีก 11-12 นาที เราจะลงเสาเอก
โอ้ยไหวเด้บ่ได้ยกเลยเนาะ เดี๋ยวไปว่าแต่แม่ โอ้ยจะไปเรื่อง มันจักรที่เดียวนี่20 นาที เดี๋ยวว่า
เหลือ10 กว่านาทีค่ะ
เอาบ่เออเอา
แค่ถืออันใจ
บ่ซุมเจ้าไปนั่งอันนั้นไหวนั่นละ เออเอานั่ง แม่นั่งอธิษฐานเอาเลยล่ะยกมืออันนั้นโอ้ยยายเบาๆดอก อืม เอา
ได้แล้วก็ไปให้ตัวไหน
มาบ่ไปสร้างเด้อใส่ละบักสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราถาม
มาเอาจะมาถามแล้วถามเลย
บอลโจโก้หางนาคนี่บ่
บ่
เอาบอล หน้าไม้ตาคอยสมคำนี่บ่
บ่
ฟังในจะคุยกัน
เอาบอลว่าแม่ไล่นี่บ่
บ่
เอาบอลฝ่ายเขาย่องนี่บ่
บ่
เอาบอลข้องเก้ากำบ่
บ่
เอาบอลข้ามเก้าหมื่นบ่
เออบ่เป็น
บ่
เอาบอลอยู่ซุ่มกินเย็นนี่บ่
เอามังนี่นะมังนี่นะ
ซุ่มเย็นๆนี่บ่หมอนี่มันไปคุกงานเลยเออนี่ละท่านพ่อ
เย็นนี่นะ
ไปทางไหนล่ะไอ้เจแดงไอ้เจแดงมันจะเลี้ยวมันเดี๋ยวมาแต่งหมดแล้วเหรอ
จื้อบ่ได้กาบ่ได้เลย
จื้อบ่ได้จื้อบ่ได้
พอเนาะบ่ได้เลย
หนูตั้งปลูกไว้ค่ะ มันหอดมันสิดังเลย
ฮะ
น้ำมีควนหรอบ่
บ่ถึงบ่
แต่มันปลูกใส่
ก้นไปพุ่นแล้ว
ต้นไปแน่
ไปปลูกหลังบ้าน
ต้นจะเอาไป
เบียงคือ
ต้นเอามือมือนี่ล่ะ
จอย
มือสันมันดี
มึงโทรหาอีควนหรอบ่มาแล้วมาแล้วบ่เลยเทศบาลมาแล้ว
ตัวข้างหน้านี่เป็นเทิบว่ะ เทิบบ้านสิบอก
บ่พูดผู้ชายบ่
อันนี้ตัวเงี้ยใหญ่เบิดในหลุมเนี่ย
เฮียนใหญ่เบิดบานนี้จัง
จะต้องมั่งหัวตัวนั้นออกเนี่ยเพื่อรถจะเขามาจอดตรงนี้
มันหูบ่ล่ะอีพ่อ
หัวออกหัวออกเรื่องผมไม่ได้เทือกไป
คนละฟังไปคนละฟังไป
บ่สาดที่ประตูนี้ประตูนี้คือ
โอ้ยเบาหวาน
โอ้ยโครงการที่ขาผัวมันต้น
ผู้ทำดีไรเขาเฮ็ดหยังอะไร
ก็จังว่าถามแม่ว่าบ่เสียนตายรวดคนเสียวไป
ซิดขางซ้ายสลบเบิดขึ้นขนาดขางซ้ายแล้ว
แฟนขาผัวจังซี่ล่ะ
ป้า
โอ้ยมาอยู่แล้วไปข้างหลังกันนะแม่มันเออผมก็ขายได้มันซื้อขายได้ใส่ยุ่งหลายคน ไปเป็นคนนะเนี่ย
มือแดงจริงคือ ไปอย่างก็หาเขาแดง
อันนี้น้ำแดงดำน้ำแดง
เออเนี่ยไปกาปลุกแล้ว
9 นาที
เอออ้าวบัดนี้
กดปิดแล้วบอก
พร้อมแล้ว ตาพร้อมแล้ว
ของเจ้าฮอดก็บอก
ชัยโย ชัยโยแน่แม่พูดยกเสาน่ะ ชัยโย
บ่ได้ มันบ่ทันได้อ่าน มันบ่ทันได้เตะ งานเลยจ้า งานแล้วจ้า
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ยกเสาเอกเสาโท บ้านน้องสาว บ้านอ้อยลี่กับวี เจริญรุ่งเรือง อยู่แล้วร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง
บันไดเอามาแม่ บันได บันไดมาแก้ว
เอานั่งบัดนี้
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า จ้า
จะเป็นสอน
Neon glow as the sun goes down. City lights dancing all around. People smiling, music plays, lost in this magical maze. Oh, city lights shining bright, let's explore the wonders of the night. Every heartbeat, a brand new start. Together we'll never be apart.